สวัสดีค่ะ ปาโลมาลิต้าชาแนล วันนี้ปาโลมาจะพาเข้าครัวนะคะ เราจะมาทำอูด้งง่ายๆภายใน ห้า นาทีค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ กระเทียมสับค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันมะกอก หรือว่าน้ำมันพืช ซอสหอยค่ะ ผักรวม หรือใครจะใช้เป็นผักชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ เนื้อหมูค่ะ เราจะใช้เป็นเนื้อไก่หรือว่ากุ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ แต่วันนี้เราใช้เนื้อหมูค่ะ เส้นอูด้งค่ะ เส้นอูด้งวันนี้ก็จะใช้เป็นเส้นเล็กนะคะ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ทะตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอจนน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปผัดค่ะ ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราจะใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ผัดจนเนื้อหมูสุกนะคะ จากนั้นเราจะใส่ผักรวมลงไปผัดค่ะ ผักนี้เราจะไม่ผัดให้มันสุกนะคะ จะผัดแค่ให้ผักมันยุบหรือว่าผักมันสลดลงนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่เส้นอูด้งลงไปผัด ก็จะทำให้ผักสุกขึ้นไปอีกค่ะ จากนั้นเราจะใส่เครื่องปรุง ค่ะ เครื่องปรุงใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ จะผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุง กับผักและก็หมู ให้เข้ากัน จากนั้นจะใส่เส้นอูด้งค่ะ ใส่เส้นอูด้งลงไปเลย ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงและส่วนผสมอย่างอื่นซึมเข้าไปในเส้นอูด้งของเรานะคะ หรือว่าผัดจนกว่าเส้นจะนิ่มค่ะ ปกติเส้นอูด้งก็จะนิ่มอยู่แล้วนะคะ ให้มันเหนียวนุ่มขึ้นมาอีกค่ะ จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอเส้นนิ่มแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ ผัดอูด้งง่ายๆภายใน ห้า นาที เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ เสร็จแล้วเราพร้อมไปชิมกันได้เลยค่ะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ไปเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ